อ่าทีนี้เดี๋ยวพาคุณผู้ชมมาดูเรื่องนี้กันหน่อยนะคะ เรื่องที่ประเทศไทยจะเป็นฮับในหลาย ๆ เรื่อง โดยเฉพาะเรื่องของล่าสุดเนาะเรื่องของอาการที่จะผลักดันเรื่องของอุตสาหกรรมการบินนะคะ ล่าสุดตอนนี้นะคะทางครม.เขาก็มีความเห็นชอบนะคะในการที่จะผลักดันขับเคลื่อนอุตสาหกรรมฮาลาลนั่นเองนะคะ ให้เป็นเอเชียฮาลาลฮับในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด นั่นเองนะคะ ซึ่งในที่ประชุมค่ะ ซึ่งก็ผ่านมาแล้วเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ เขาได้เห็นชอบแนวทางการดำเนินงานเพื่อที่จะขับเคลื่อนอุตสาหกรรมฮาลาลนะคะ ดันไทยเป็นศูนย์กลางอุตสาหกรรมฮาลาลในภูมิภาค แล้วก็ร่างแผนปฏิบัติการ ห้า ปี เพื่อที่จะเป็นกรอบแนวทางในการขับเคลื่อนอุตสาหกรรมฮาลาลอย่างเป็นรูปธรรม ซึ่งก็มีเป้าหมายเพื่อที่จะยกระดับอุตสาหกรรมฮาลาลไทยสู่เอเชียฮาลาลฮับในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด นั่นเองนะคะ ทีนี้มาดูแผนกันหน่อยนะคะ แผนการขับเคลื่อนอุตสาหกรรมผ่าน สาม กลไกหลักที่ว่านั้นมีอะไรกันบ้างคะ
ทั้ง สาม กลไกนะครับก็คือนะฮะจัดทำแผนปฏิบัติการพัฒนาอุตสาหกรรมฮาลาลไทยในระยะ ห้า ปีนะครับตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงปีพศสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด นะครับเพื่อขับเคลื่อนอุตสาหกรรมฮาลาลไทยทั้งระบบไม่ว่าจะเป็นนะครับอุตสาหกรรมอาหาร อุตสาหกรรมแฟชั่น รวมไปถึงอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว ซึ่งรวมทั้งอุตสาหกรรมซอฟต์พาวเวอร์สาขาต่างๆด้วยนะครับพี่กุ้ง
ค่ะ
สำหรับข้อสองคือจัดตั้งศูนย์อุตสาหกรรมฮาลาลไทยนะครับให้เป็นทำเป็นหน้าที่นะฮะ ทำหน้าที่เป็น In National Focal Point นะครับประสานความร่วมมือกับหน่วยงานทั้งในประเทศและต่างประเทศนะครับมีภารกิจครอบคลุมด้านการขยายตลาดสินค้าฮาลาลไทยไปทั่วโลกนะครับและก็ยกระดับการผลิตมาตรฐานและเทคโนโลยีนวัตกรรมผลิตภัณฑ์ฮาลาลไทยนะครับรวมทั้งส่งเสริมและพัฒนาที่เกี่ยวข้องในเรื่องฮาลาลนะครับซึ่งกระจายอยู่ในหน่วยงานต่างๆด้วยนะครับ
ค่ะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ มีการแต่งตั้งนะคะ คณะกรรมการอุตสาหกรรมฮาลาลแห่งชาติ หรือว่ากอหช ทำหน้าที่ในการที่จะกำหนดเรื่องของนโยบาย แล้วก็แนวทางในการที่จะพัฒนาสินค้าฮาลาลนะคะ โดยจะมีการเชื่อมโยงเอกลักษณ์นะคะ เป็นซอฟต์พาวเวอร์นะคะ
ครับ
ของไทย แล้วก็ส่งเสริมเรื่องของการผลิตสินค้าฮาลาลนะคะ จำหน่ายในประเทศ แล้วก็มีการส่งออกเพื่อให้การขับเคลื่อนอุตสาหกรรมฮาลาลเกิดประสิทธิภาพสูงสุดนั่นเองนะคะ ก็ถ้าถ้าหากว่าเป็นพี่น้องชาวมุสลิมก็คงจะคุ้นเคยกับเรื่องของฮาลาลนะคะคุณผู้ชม
ครับ
และที่สำคัญตอนนี้อาหารต่างๆก็จะมีนะคะมาตรฐานฮาลาลนี่คือหลากหลายมากขึ้นนะคะต่อไปก็คงจะผลักดันให้เป็นศูนย์กลางเป็นฮับในเรื่องของฮาลาลของอาเซียนต่อไปนั่นเองนะคะ
ใช่ครับ ใช่